มึงเย่แบบได้ไหม
ได้เอาแบบสดใสแบบที่
สดใส
แบบลีดลีดมากรุงเทพนะ
ห้าสี่สามสอง
เย
เย้
้
Merry Christmas ครับทุกคน วันนี้ครับคนมีScent ก็จะมาพูดถึงน้ำหอมเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสหรือแบบการให้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ใช
เป็นหอ่มที่แบบเหมาะสำหรับการแบบให้เป็นของขวัญ
น้ำหอมที่เราเห็นแล้วแบบอยากซื้อให้เป็นของขวัญกับญาติผู้ใหญ่คนพิเศษให้แฟนให้เพื่อนทั้งหลายแหล่
อ่า อืม อืม
ใช่
จะมีตัวไหนบ้าง แล้วจะมีกี่ตัว โอเคฮะ แต่ก่อนที่ไปดูกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรก เอาที่ใครก่อนดีอ่ะ
อีมาเมย
อ่ะ
มาเมยก่อนก็ได้
มาเปิดที่มะเมยก่อนนะคะ ตัวแรกเนี่ย เราคิดถึงการให้ญาติผู้ใหญ่ ต้องให้ญาติผู้ใหญ่เท่านั้น ถ้าเป็นวัยรุ่นน่าจะไม่เหมาะ
ก็คือ
ตัวแรกของเราคือ Stranger Perfumery นะคะ กลิ่นอรุณสวัสดิ์ หืม ชื่อกลิ่นก็คือแบบ
สวัสดีวันจันทร์เนาะ
อืม ส่งไลน์มาให้ลูกหลานนะคะ ลูกหลานก็ต้องส่งน้ำหอมกลับไปให้ท่านบ้าง พ่อแม่จะชอบไหมอ่ะ ลุ้นกัน
กูไม่ใช่พ่อมึงเลย
ลองดมดู เผื่อมึงจะมีเทสของความเป็นพ่อเป็นแม่กูอยู่ น้ำหอมตัวนี้ของบ้านคุณปรินนะคะ Stranger Perfumery เนี่ย เรารู้สึกถึงพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
อืม
ขึ้นแบบวัดไอเนี่ย วัดอรุณน่ะ
อ
อืม
อื
ืม
ม เรารู้สึกนึกถึงแบบนั้นน่ะ แว็บแรกที่เปิดขึ้นมา เราได้กลิ่นของผลไม้สุก เป็นพวกแก๊งมะม่วง มะปราง แก๊งที่เป็นแบบสายแบบสดฉ่ำๆอะ มะม่วงแบบฉ่ำๆ มะปรางฉ่ำๆ
ชอบไหม
แต่ว่ากลิ่นที่จะตามมาและทำให้มันมีความคอมเพล็กซ์หรือความอะไรบางอย่างขึ้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ แต่เรารู้สึกว่าเหมาะกับการให้ผู้ใหญ่ใส่ไปวัดได้
ดอกมะลิเหรอ
ไม่ธูป
เออเมื่อกี้ควันควันอ่ะ
อืม อืมอืม
อืม ธูปใช่ไหม คือกลิ่นแม่งเหมือนคนไปไหว้พระเว้ยกลิ่นเหมือนผู้ใหญ่ที่แบบใส่ไปไหว้พระได้
อืม
แล้วก็จะมีแบบติดความ white floral ด้วย อย่างที่แม็กบอกว่าเออเหมือนแม็กได้กลิ่นมะลิอะไรอย่างเงี้ย
มะลิ
นางมี tuberose
อ๋อเป็นแบบดอกไม้ขาวนู่นนี่
แล้วก็มี orange blossom และมีไม้จันทร์เว้ยที่ทำให้มันมีความ
อืม
อะไรบางอย่าง ธูปๆกำยานเนี่ยมีกำยานมียางไม้
แต่ปลาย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 กลิ่นอีกลิ่นควันเนี่ยมันจะทำให้เหมือนรู้สึกจะจามตลอดเลย
ใช่ มัน มันคือกลิ่นควันธูปเลยอะ ควันธูปไหว้พระอะ
แต่อันนี้ได้กลิ่นแบบพวกแบบพวก
เออ
citrus
ใช่ เพราะ citrus เยอะมากเลยเธอ คือมีทั้งเนี่ย
อืมป่ะ
มีทั้งมะม่วง มีทั้งเสาวรส มีส้ม
มี
มี pomelo เบอร์กามอต
มีบราซิเลียนด้วย อืม
มีแม้กระทั่งมะปราง
อืม อืม
อืม แล้วก็ดอกไม้ก็จะแบบใส่มาทั้งแบบดอกส้ม ดอกกาเดเนีย กุหลาบ
อืม
เออ แต่คิดสิ่งที่มันเหมือนค่อนข้างบังพวกนี้ไปตอนหลังๆก็จะเป็นธูป
อืม
เป็นอะไรทือกๆนี้ ซึ่งเราว่าเหมาะกับผู้ใหญ่ กลิ่นนี้วัยรุ่นน่าจะเอาไม่ค่อยอยู่ เราเลยรู้สึกว่าเออควรซื้อให้แบบญาติผู้ใหญ่มากกว่า
อืม
เขาอาจจะเก็ต
อืม
คนที่มีอายุหน่อยอาจจะเก็ต
อืม
แต่วัยรุ่นที่ไม่ชอบธูปไม่แนะนำ เพราะวันนี้ธูปเราบอกเลยว่าท้ายๆอ่ะธูปจะอยู่หนักมากๆเหมือนกัน
เออ กลิ่นธูป
มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
อืม
กลิ่นมันอยู่ในวัดเลยอ่ะ
ใช่กลิ่นเหมือนอยู่ในวัด
อยู่ วัดอรุณวัดโพ
วัดอรุณวัดโพ
อะไรเงี้ย
เป็นแบบส่งพ่อแม่ไหว้พระปีใหม่ เรานึกถึงการเริ่มต้นในปีใหม่เออ
อืม
สำหรับการไปไหว้พระขอพรต่างๆ
อืมอืม โอเคครับ
ได้เลย
มาเดี๋ยวตัวต่อไปของผมแล้วกันครับ ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของใครหลายๆคนที่แบบอยากจะซื้อน้ำหอมให้เป็นของขวัญ เพราะว่าเป็นน้ำหอมมหาชน แล้วก็ใช้ง่าย
อืม
อ่ะ เห็นขวดตั้งอยู่ก็น่าจะรู้แล้วก็คือ ysl y edp
อืม
ตัวนี้มันที่รู้ๆกันอยู่เนาะ มันเป็นน้ำหอมที่แบบดังอ่ะ จริงๆก็ไม่ต้องดมกันก็ได้มั้ง น่าจะดมกันบ่อยแล้ว เป็นกลิ่นแบบผู้ชาย อ่า ที่แบบกลิ่นมหาชนอ่ะ
เราชอบ หล่อ
มันเป็นน้ำหอมสามัญประจำบ้าน อีกตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่แบบผู้ชายน่าจะต้องแบบมีติดไว้กันอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออ นอกจาก Bleu de Chanel Armani Code Prada L'Homme แล้วก็อะไรนะ Sauvage บ้า Dior Sauvage
อืมใช่
ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบ อ่ะ ไม่ควรพลาดแล้วแบบ
ยาสามัญ
อืม แล้วแบบถ้าให้ใครไปคิดว่าคนก็น่าจะ
ก็จะชอบ
ชอบอะ เออเพราะมันใช้ง่าย
ชอบไม่น่าจะแบบไม่ชอบอ่ะเออ
อืม ถึงถ้าไม่ชอบ คนเอาไปขายต่อได้
ได้
เออ
ตลาดตลาดรับตลาดรับอันเนี้ย
ใช่ใช่คนใช้เยอะอะขายดีมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็ได้ราคาที่ค่อนข้างโอเค เออ ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำจะ
มันฟรุตตี้ป่ะ
เออ มันจะมีความ fruity มีความหวานหวาน แล้วก็จะมี aromatic
อืม
ส่วนตัวมองว่ามันค่อนข้างหวานแล้วก็แหลมในระดับหนึ่ง
แต่เป็นแหลมที่รับได้ว่ะ
อืม
อืม ไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้แมนเวอร์เบอร์นั้น
อืมจริงๆผู้หญิงก็ใช้ได้นะ
อืม ใช่ เท่ดี
คิดว่าตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงที่เหมาะกับการซื้อเป็นของขวัญผู้ชายก็ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้อะ
ผมไหมครับเอาง่ายๆก่อนของซาร่าครับ Water Lily Tea Dress
อันนี้เป็นกลิ่นโปรดมาเมยเหมือนกัน
อืม
เป็นกลิ่นแบบจะบอกว่าแบบใช้อันนี้มาทั้งปีอ่ะ
ซื้อให้ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เนาะ
อืม
ก็น่าจะชอบฉีดสบายๆกับคิดอะไรไม่ออกก็ฉีดกลิ่นนี้แหละหอมแน่อันนี้คิดถึงดอกโมกที่มันห้อยๆไอ้ดอกโมกเออแล้ว
ใช่มันคือกลิ่นดอกโมก
อ่าอ่า
ก็
อืม
มันจะสีเขียวๆเหมือนเอาดอกโมกเด็ดเด็ดดอกโมกมาแล้วมันก็จะมีแบบกลิ่นยางแบบมันขยี้อ่ะมันจะมีติดเขียวๆอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นเขียวที่ขยี้ขยี้ยางฝาดฝาดแล้วก็จริงๆเราไปเห็นในแบบในโน้ตอะเหมือนมี
หอม
citrus เว้ยซึ่งเอาจริงก็ได้กลิ่นไหมไม่ขนาดนั้นเราว่าเราได้
ไม่ได้
white floral เยอะกว่าและเป็นกลิ่นที่แบบมะมวยจะฉีดเวลาที่คิดอะไรไม่ออกแล้วได้รับคำชมทุกครั้ง
อืม
อืม
เออกลิ่นนี้แม่งได้รับคำชมตลอดว่าน้ำหอมอะไรวะจริงๆเฮ้ยกูฉีดซาร่าคือแบบแม่งไม่ต้องแบบพยายามแบบว่าปีนอะไรเลยอะคือซาร่าง่ายๆเลยอะ
ไม่เราก็ฉีดน้ำหอมสลับสามก็ได้นะแบบซาร่าหรือว่าแพงเลยสับขาหลอกคนไม่รู้
อืม ใช่ เราคือคนไม่รู้เว้ยบางทีเราอะฉีดอันเนี้ยเยอะมากแล้วเราก็จะแบบ
อืม
combine ด้วยแบบ
อย่างอื่น
Diptyque Eau Rose หรือว่าแบบ
เออใช
โห่แล้วแบบจะบอกว่าแบบเฮ้ยกลิ่นนี้แบบ hot จริงๆคนชมเราตลอด
อืม
อืม
เหมือนแบบ ฉีดกลิ่นชาไอ้ตัวเนี้ยให้มันเป็นเบสไปอะเนาะแล้วมันก็
อืมแล้วก็ค่อยฉีดอันอื่นทวิตเข้ามาให้มันน่าสนใจขึ้นก็ได้
อืม
ตอนนี้ขวดเล็กมันไม่มีแล้วมันไม่มีแล้วนะไปดูแล้วเหลือแต่ขวดใหญ่แต่พันสี่อ่ะเก้าสิบมิลอ่ะเก้าสิบมั้ง
ไม่แพงด้วย อืม อืม
เอาจริงก็ไม่แพงนะ
แพงฉีดไปเลยฉีดทิ้งขว้างฉีดไปเลยคือหอ
อืม
อืม
มมากให้ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้จริง
แต่น้ำหอมซาร่าคอลเลคชันนี้นี่ว่าดีหลายตัวนะ
ดีหลายตัวเราชอบมากกว่าคอลเลกชันที่ Jo Malone ทำเป็นชื่อชื่อแบบเมืองหลวงอ่ะ
อ้าว
อัน
อ่
อ้าวอ้าว
นั้นเราไม่อันนั้นเราไม่
อันนี้
า
ชอบอ่ะอืม
เฉยๆเหมือนกันนะเฉย
เฉยๆอันนี้เฉย
เราว่าอันเนี้ยมีดีหลายอย่างแบบ Ebony Wood หรือว่าอะไรวะส่วนตัวจะชอบ Water Lily แล้วก็ Fleur de Patchouli
อ๋อเออเออ
อืม
อืม อันนั้นกลิ่นจะแบบแม่งแปลกๆเหมือนกัน มีความเป็นผู้หญิงที่มีอายุนิดนึง แต่ก็ชอบ
Water Lily หอมมากเลยนะ
ใช่
เออ
หอมหอมมาก
อืม
ใสๆกังวานกังวาน
เรานึกถึงการไปแบบรีสอร์ทที่มีบ่อบัวตามชื่อเขาเลย Water Lily แล้วก็เป็นชะนีใส่
เราเป็นชุดขาว
เดรสอืม
อืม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 
อืม
เดรสลินิน
อืม
ใช่
สวย
เขาเขาจินตนาการแบบนั้นแหละ เราอ่านในหลังๆไอเนี่ยอืม
หรอ
หลังขวดอะจินตนาการว่าเป็นผู้หญิงที่แบบประมาณนั้น
อืม
อืม
ซื้อแจกกันไปเลยครับไปอุดหนุนเขาเขาจะได้เอาเข้ามาเยอะๆเพราะว่า
อืม
ยังมีใครใช่ปะ
มีค่ะ
มี
เพราะว่าน่าจะค่อนข้างแบบค่อนข้างขายดีแหละอันเนี้ย
อยากให้เขาขายตลอดตลอดอ่ะ
อืม
ตัวต่อไปของมะเมย ตัวนี้เป็นตัวที่เราอยากจะซื้อให้ให้แฟนหรือให้คนพิเศษ
อืม
เรารู้สึกว่าเราอยากให้แบบแฟนเรามีกลิ่นแบบนี้ ก็คือฉันจะชอบแบบผู้ชายที่ค่อนข้างแบบแต่งตัวเรียบๆเว้ย คือถึงกูจะตะโกนเบอร์นี้ก็เถอะ แต่กูไม่ชอบผู้ชายตะโกนแข่งกับกู
เออ
กูชอบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ กูชอบผู้ชายแบบใส่เสื้อยืดแล้วเอาอยู่ ประมาณว่าแบบเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเอาอยู่แค่นั้น ก็คืออาจจะต้องสูงแหละ มีความสูงโปร่งอะไรประมาณนึง
เออต้องสูง
แล้วก็เรารู้สึกว่าเราชอบคนที่มีความแบบว่าเออภายนอกจะแบบ clean clean สุภาพนิดนึง แต่ไม่ได้แบบเป็นสายโอป้าเก่า เอ้ยโอป้าก็ชอบ แต่ต้องไม่ใช่แบบยังไงดีวะ
เริ่มเริ่มชอบทุกแบบแล้วแหละ
ไม่สปอร์ต
ชอบอยู่แหละ
กูไม่ชอบผู้ชายสปอร์ต
ทำไมอ่ะ
กูไม่รู้ดิ กูไม่ได้ชอบสายสปอร์ตอะ
แต่มึงดูบอลมึงมึงแบบ
แต่กูดูบอลนะ
เออดูบอลนะ
เออ
ชอบนักบอลไหมนักบอลเนี่ยชอบปะ
ชอบดิจะเหลือเหรอ
เอ้าเราไม่ชอบผู้ชายสปอร์ตกูงงเลยเนี่ย
ซองฮึนมินเออกูงงกันอีดอก
มึงแต่แบบ ผู้ชายสปอร์ตจะเป็นการแต่งตัวในแบบที่กูไม่ค่อยชอบไงกูอืม
โสดอย่างนี้แหละ เนี่ยซับซ้อนก็คือตอนนี้นางโสดนะนางโสดนางก็คืออย่างนี้นางงง
อืมซับซ้อน เออนางโสดนะแบบจีบได้นะ กี่ปีแล้วมึง
เจ็ด
สสิบแล้ว
สิบ
โห
อืม นี่แหละ อะ Moonlight Patchouli ของ Van Cleef and Arpels ชื่อยาวมาก แล้วก็เป็นชื่อที่คนแทบจะไม่คุ้น
อืม
Van Cleef เป็นแบรนด์ที่ทำเครื่องประดับค่ะ เป็นพวกแบบเครื่องประดับแบบเพชรชั้นสูงอะไรประมาณนี้
อืม
ซึ่งช็อปอะมีอยู่ที่พารากอน กลิ่นมีความสุภาพมากๆ คือเป็นกลิ่นที่เราอยากได้กลิ่นจากจากผู้ชายของ
อืม
ผู้ชาย
เรา เออ มัน มันจะเป็น patchouli ที่แบบเบาๆ เรารู้สึกเหมือนคนอาบน้ำใหม่ และเป็นกลิ่นที่แบบมีความเป็น office scent ได้
อืม
ใส่ไปออฟฟิศได้โดยที่แปลกแบบไหน
มันแปลกมากเลยนะเนี่ย
รู้สึกแบบไหน
รู้สึกดี
อืม มันเป็นคนแบบ มันเป็นคนใจดีอ่ะ มันไม่ได้เป็นคนที่แบบพยายามจะเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็กลิ่นเนี่ยเขาบอกว่ามี woody มีหนัง มี patchouli แต่เราก็ไม่ได้รู้สึกว่า woody กับหนังมันแรงขนาดนั้น
หนังเออไม่มี
เราอะได้กลิ่น patchouli มาเลยหึงๆ เป็นเย็นๆพิมเสน
เย็นเย็น
และที่มีโน้ตตัวหนึ่งที่แบบทำให้กูยิ่งแบบ อ่ะ รู้แล้วทำไมชอบก็คือกุหลาบก็มีเหมือนกัน แล้วก็นางมี earthy มึงก็จะได้กลิ่นที่คล้ายๆกับฝนตกใหม่ๆ
อ๋อ
นิดนึง คล้ายๆกับตัว Blair สิบเก้าของ Le Labo ที่เราเคยพูดไปแล้ว
อืม
แล้วก็ มีโน้ตแป้ง iris powdery นิดนึง แต่เป็นแป้งที่แพงมากๆ เออ เพราะว่าจริงๆราคาก็ค่อนข้างแบบ
แพง
ค่อนข้างจะแพงเหมือนกัน แต่ตัวที่ขำก็คือแบบมีโกโก้ อันนี้กูไม่รู้มีตรงไหน ไม่ค่อยได้กลิ่น
หอมหอมจัง
เออ เป็นอะไรที่แบบสุภาพ
อืม
อืม สามารถแบบ ถ้าใครอยากได้แฟนสุภาพสุภาพอย่างเงี้ย ให้มันฉีดกลิ่นนี้เลย ดูแบบจากคนพูดจาพูดคำหยาบก็คือพูดครับครับครับ ดูรวย
อืมแต่ดูรวยนะอืม
อืม ดูรวยดูเป็นคนใส่เสื้อเชิ้ตอะเสื้อเชิ้ตกางเกงสแล็ก
แต่มันไม่ตะโกนเนาะมันดูต้องแบบมันอยู่ใกล้ๆ
ใช่
เออใช่
อ่ะ
ต้องมาต้องมาคอเคลียร์เออ เป็นตัวที่แบบต้องอยู่ตามซอกคอ เท่านั้น
อุ้ย
อืม
แรงมากอ่ะ
เออแรงมากทำไมเพื่อนฉันแรงอย่างเงี้ย
ไม่แรง
นึกว่าเหา
ก็ต้องอยู่ตามซอกคอถึงจะได้กลิ่นไง
ถ้าแล้วทำไมถึงตอนซอกคอกันได้อะ
ก็แบบซบไง
อ๋อนี่คำว่าตัดซอกคอของพวกเราก็คือ
<laughs>
ไม่ใช่เลยนะเออโอเคครับมาตัวต่อไปของผมนะครับตัวนี้ตัวนี้แบบอ่าถ้า
ไม่ได้แล้ว
วิแบรนด์ไทยว่ะ
จะพูดว่าเป็นกิฟต์ก็คือเป็นกิฟต์จริงเพราะว่าแฟนซื้อให้
อืม
วาย
อืม ก็คือแฟนก็รู้ว่าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมไงเขาก็เลยแบบอ่ะอยากให้ลองลองน้ำหอมของคนไทยบ้างอันนี้ก็คือเป็นอ่า
อืม
White Perfume นะครับแล้วก็
อื ม
X กับคุณ martinphu
อ๋อคุณมาร์ตินภูเราชอบฟังบล็อกเขามากเลย
อ่าใช่ ใช่นี่นี่ก็ชอบฟังเสียงเขาเพลินๆดีอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือ
อืม
Gentleman Wardrobe นะครับ
อืม
ก็คือตู้เสื้อผ้าของสุภาพบุรุษ
ยังไม่เคยดมมาก่อนว่ะตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เออไม่เคยเลย
ตอนแรกอะที่แฟนให้มาก็แบบไม่ได้ตื่นเต้นเลยนะแต่พอดมจริงๆอะมันหล่อ
อืม
นึกถึง
ไอ้เชี่ยกลิ่นตู้เสื้อผ้าเลยว่ะ
ใช่มันกลิ่นไม้ชัดๆเลยเนาะ
กลิ่นไม้อัด
กลิ่นเปิดประตูตู้เสื้อผ้ามามันคือกลิ่นไม้ชัดๆเลยอะ
เออว่ะ
ต้องเป็นตู้ผู้ชายด้วยตู้ผู้หญิงจะไม่ใช่กลิ่นนี้
ใช่ใช่นี่นี่นี่ชอบมากเลยนะรู้สึกว่าฉีดแล้วรู้สึกว่าแบบข้างในถึงแบบข้างในจะเป็นเสื้อผ้าแบบราคาถูกอะแต่แบบ
อืม
พอเปิดออกมาพอฉีดออกไปอะรู้สึกว่าแบบเหมือนเราใส่เสื้อผ้าราคาแพง
มีความคุณมาร์ตินภูอ่ะ
ใช่เหมือนใส่สูทที่แบบต้องเป็นสูทสั่งตัดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเลยอะเออ
อืม
เหมือนกลิ่นลงเลยของเลอลาโบเลยคล้ายแต่มันไม่ไม่เท่าไม่ถึง
ไม่ใช่ บรรยากาศเดียวกัน
แต่มันอันเนี้ยเหมือนแบบ
อันเนี้ยคือตู้เสื้อผ้า
คือไม้ไม่ทางโล่งอ่ะแต่แบบแค่แค่เป็นแผ่นอ่ะเข้าใจไหม
อืม
อันเนี้ยคือไม้อัดในตู้เสื้อผ้าจริงๆแล้ว
เออ เออ
อืม
มีความยังไงดีวะ เป็นผู้ชายชอบแต่งตัว
ใช่
เออ แต่ไอตัวเลอลาโบเขาจะเป็นสายแบบ มันจำลองบรรยากาศการ
โลงไม้ไป
ลง
ลง
เลย
เลื่อยมา
ไม้
อะไรเงี้ยอันนี้แบบมาไม่หมดไง
เลยมีกลิ่นแลกเกอร์มีอะไรมา
แต่อันนี้มันเหมือนเป็นไม้ที่ได้รับการเจียระไนมาแล้วอะแปรรูปมาแล้วว่าแบบอันนี้คือเป็นตู้เสื้อผ้า
แปรรูปมาเรียบร้อยแล้วมาซื้อมาตั้งเป็นเฟอร์แล้วอะ
ใช่ใช่
อืม
ก็แบบดูมีความเนียบกว่าแน่ใจ
เฮ้ยชอบ Vive มีหลายกลิ่นที่น่าสนใจมาก
อืม
แล้วก็ช็อปอยู่ที่ Central World นะคะ
เซ็นทรัลเวิลด์
ลองไปดูคือเราแบบสนใจแบบค่อนข้างเยอะแล้วแบบเขา
อืม
collab กับสุคนธกรหลายๆคน
ที่มัน แล้วนางไป collab กับบัตเตอร์ฟลายอะไรอย่างงี้ป่ะที่มันมีกลิ่นกลิ่นกุหลาบอะไรเขานะ
ใช่ใช่กลิ่นกลิ่นอ่าที่มีอ่า Receive Collection
มี collab กับพี่ชุนด้วย พี่พี่ชุนธาดา
อืม
ว่าหอมจังเลยอ่ะมันขอดมอีก
อืม
ดีเนาะอืมเนี่ยแล้วก็พอได้มาก็คือฉีดบ่อยมากอะ
หนึ่งรอบ
มันดูทำให้ลุคมึงดูแบบเนี้ยบขึ้นอะ
ใช่นี่ชอบฉีดเวลาแบบจะต้องไปถ่ายงานที่แบบเป็นงานเป็นงานที่ลูกค้าไฮโซ
อืม high-end นิดนึง
อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะแบบจะได้แบบรู้สึกว่าแบบสร้างความน่าเชื่อถือ
ใช่ใช่
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีขายอีกหรือเปล่านะไม่แน่ใจว่าเขามาทำมากี่ขวดอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ทำไม อ๋อ เออแต่หอมจังเลยเออชอบอ่ะ
ชอบ แบ่งขาย
แบ่งขายแรงมากเอาของแฟนให้แล้วก็แบ่งขายนี่แหละก็คือแบบฉลาดมาก
อืม
มาตัวต่อไปของแม็ก
ของแม็กนะครับเป็นน้ำหอมของ อาร์ ไอ อาร์ ครับผม
ลูกรักมึงเลยนะเนี่ย
เออลูกรักมากเลย
อืม
ป๋าคะ
อ่ะอาร์ ไออาร์
ป๋าให้มันฟรีเถอะ
ใช่ New England นะครับ
ฉันจำได้ว่าตัวนี้นางก็ไม่ได้ซื้อเองนี่นา
ใช่อันนี้ก็คือแฟนแฟนเก่าให้แฟนเก่าซื้อให้ <laughs> คือชอบมากคือเดินผ่านอ่ะก็คือเข้าไปดมเดินผ่านเข้าไปดมคือเทคนิคก็คือว่าอยากได้อะไรก็คือไปจับบ่อยๆแล้วมันก็ซื้อให้ไง
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยคือไปจับจับบ่อยๆแล้วก็หอมหอมใจ
กูจับบ่อยแล้วก็ซื้อเอง
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่กูจำได้เพราะว่ากูอะชอบน้ำหอมกลิ่นนี้มาก
<laughs> คือ มึง
อืม
มัน มันแพงเกินราคา มันแบบ
มันพันเจ็ดป่ะพันเจ็ดพันแปดอ่ะมันมันให้ได้นะ
มันเป็นความเค็มที่หรู เราจะนิยามให้ว่าเป็นความเค็มที่หรูหรูหรา
เค็ม
เพราะว่ามันมีความเป็นโน้ต aquatic ความ เออ เกล็ดเกลือเกลือ แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันหรูจังวะ
อืม
และ ไอ อาร์ เป็นแบบแบรนด์ผู้ชายล่องเรือ
ใช
อืม
นิดนึง มีความเป็นแบบ
่
ใช่ใช่เหมือนเหมือนอยู่บนเรือเนาะ
หนุ่มอังกฤษอะ
มันยุ่นนมอังกฤษ
เออนางเป็นหนุ่มอังกฤษ
หน้าผาอะไรเงี้ยแต่มันก็ความทึมๆนะหมายถึงว่ามันไม่ได้แบบเค็มเค็ม
เออ
summer อ่ะเออไม่ได้แบบเค็ม
อืม
summer อ่ะมันเป็นเค็มแบบ
นี่นึกถึง นึกถึงผู้ชายใส่เสื้อแบบเสื้อคอปกกางเกงขาสั้นสีขาวแล้วอยู่บนเรือ
อืมอืมโปโล
เออเสื้อโปโลอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ใส่รองเท้าอ่ารองเท้าอะไรนะจำชื่อไม่ได้อ่ะรองเท้าหนังๆหน่อยอ่ะ
ผ้าปิเก้ พวก sandal หนังอะ
เออแซนดอลแซนดอลเออ
เออ sandal หนังแบบว่าง่ายๆ เขาจะเป็นประมาณนั้นนะคะ mood ของแบรนด์
อืม
แล้วก็เอ่อแอบได้กลิ่น patchouli ว่ะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่แบบส่วนใหญ่น้ำหอมที่เราชอบมันจะมีใส่อยู่นิดนึง
เคยจะไปหาโน้ตในเว็บนางก็ไม่มีนางไม่มี
ไม่มีหรอก เดี๋ยวอยากรู้เดี๋ยวไปสืบมา
แต่เปิดมาเปิดเปิดมาคือกลิ่นเค็มมากเลยอ่ะ
เค็มเค็ม
เค็ม แต่มันเป็นเค็มที่หรูอ่ะ
อืม
อ่านิยามที่เราแบบให้เขาอ่ะ
อืม ไม่ใช่หนุ่มตังเกนะ
no ค่ะ
หอมจัง
เออ
ตื้อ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 
เตอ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 
ชีส ตืด
น้ำหมู
อืม
หอมอ่ะอ่ะชมน้ำหอมของตัวเองคือแบบซื้อใช้ได้ให้ของขวัญได้
ดี
ให้ให้ผู้ชายแต่
อืม
ให้ของขวัญเราคิดว่าผู้ชายชอบอ่ะเราเราว่า
ไม่รู้ เออแต่แต่ไม่รู้ว่า
อืม
อืม
ผู้หญิงจะยังไง
ผู้หญิงก็ชอบ เป็นกลิ่นที่เราอยากได้กลิ่นจากแฟน
อืม กลิ่นลูกรักอีกหนึ่งตัว
อืม
ฉีดได้ everyday เลยนะ
ใช่ ไปออกงานยังได้เลย
ใช่
ออกงานได้นะออกงานได้ออกงานได้เลยอะ
ออกงานได้ใส่สูท
สำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบน้ำหอมที่มันกลิ่นมันตึบๆหวานๆอะไรเงี้ยน้ำหอมของเคอร์จัสพาวเขาใช้ง่ายมากเลยนะ
อืม ง่ายหลายหลายแบรนด์ คือมีทั้งแบบ อ่า ก็คือจะก็จะมี ไอ อาร์ Royal Ivy ซี ซี ดับเบิล โอ มี ซีพีเอส
แชป
อ่า ใช่ แชป ซี พี เอส แชป แล้วก็ลินอลาวก็มีน้ำหอม
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่เคยเข้าเลย
แล้วความลินอลาวก็จะเป็นผู้หญิงกระแต น้ำหอมก็กระแตมึงแบบน่ารักแบบเป็นแบบสาวอะ
อืมสดใสอะไรเงี้ยนะ
สาวไทยเลยอะเออแบบกลิ่นแม่งโคตรจะแบบสาวเลยอะ
อืมอืม
ตัวสุดท้ายของเราและ ด้วยความที่แบบมีเพื่อน เราค่อนข้างมีเพื่อนแบบว่าเป็นสายลุยเยอะ เรารู้สึกได้ว่าแบบว่าถ้าเราซื้อน้ำหอมให้เพื่อน แล้วเพื่อนเราแบบว่าเพื่อนสายพวกเราคือแบบเป็นออกแบบ เป็นพวกนักออกแบบเป็นเรียนวิจิตรศิลป์สถาปนิก
อืม
น้ำหอมแม่งต้องไม่ธรรมดา เราก็เลยอาจจะพูดถึงตัวนี้ เคยพูดไปแล้วแหละในคลิปน้ำหอมผู้ชาย
อืม
อืม ที่เราชอบ Imaginary Author Cape Heart Edge อืม พูดชื่อถูกนะรอบนี้ รอบที่แล้วกูพูดฮัตเช่
เหี้ยมาก
ให้อภัยด้วยค่ะ
กูต้องโทรไปหามันมึงอัดเสียงมาหน่อยเขาว่าเคปฮาร์ดเอท
ภาษ อืม ภาษาอังกฤษ
เทพาเอ็ด
ภาษาอังกฤษกลัวติด F ในทรานสคริปต์เลยค่ะ ตัวใหญ่เมืองเกิ้ง
เหมาะกับเทศกาลมากเธอ
ใช่ เนี่ย เนี่ยแหละ คริสต์มาสเลย Joy to the World คือ Imaginary Author เป็นแบรนด์อเมริกาค่ะ ที่เคยพูดไว้แล้วเขาจะค่อนข้าง niche จริงๆ
อืม
ก็คือตัวเนี้ยเราชอบมันมากเพราะว่ามันเหมาะกับแบบ มันเหมาะกับคนที่แบบเหมือนชอบขึ้นป่าขึ้นเขา แต่เป็นป่าที่เป็นป่าสนน่ะ เป็นป่าในต่างประเทศอะ เรารู้สึกได้ว่าเป็นป่าสนทึบๆ
อืม
แล้วที่เคยเล่าแล้วก็คือแบบมันมีความแบบเดินเข้าไปปุ๊บปุ๊บเจอมอส เจอนั่นเจอนี่มันมีความเขียวความ
อืม
woody อยู่ แต่ที่แบบทำให้ว้าวอะ
มันเหมือนมีกลิ่นเหล้าอ่ะแปลกๆหรอ
มันไม่มีเหล้าเลยเว้ยเออ แต่ที่ทำให้ฉันว้าวก็คือแบบมันมีนี่ไง สตรอเบอรี่
บิดสตรอเบอรี่
มันบิดด้วยสตรอเบอรี่เว้ย มันเลยทำให้กลิ่นอ่ะมันมีความเท่ แล้วก็อย่างที่บอกคือทนมากๆ คือเคยฉีดให้อีนี่คือแบบเจ็ดแปดชั่วโมงกลับบ้านไปยัง
ใช่
ยังอาบน้ำแล้วได้กลิ่นอยู่เลย
อาบน้ำยังได้กลิ่นทักไปทักไปหายนี่เฮ้ยมึงยังได้กลิ่นอยู่เลยอะเออ
อืม อืม มัน มันเลยแบบ เรารู้สึกว่าเหมาะกับแบบเพื่อนผู้ชายอ่ะ เออ อยากซื้อให้เพื่อนผู้ชายที่ลุยๆ แมนแมนชอบปีนเขาปีนอะไรอย่างเงี้ย เออ
เออมากูซื้อให้เพื่อนผู้ชายเพื่อนกูรักมึงว่ะ
เพื่อนเราก็เป็นแนวแนวนั้น หรอ เพื่อนมึงปีนเขาเหรอ อืม
อยากโดนปีนไหม
อยากโดนปีนเขาไหมมึงอ่ะ
อยากจะโดนตี <laughs> โอ้ยสวาก็คือ
มันมันเป็นกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นของป่าสน ไม้สน ใบสน
อืม
เออ เนี่ยมันมีโน้ตแบบทุกอย่างเลยเว้ย แล้วก็ไม้ค่อนข้างชัด แต่ว่าไอตัวแบบตัวที่แบบมันเขียนว่ามีอะไรนะ hemlock เป็น flower ที่เป็นดอกไม้ป่า อันนี้กลิ่นมันก็จะมีความติดสมุนไพรมานิดนึงมั้ง อืม แปลกๆอ่ะ แต่เหมาะกับคริสต์มาสมากบอกเลย
เนาะ
อืม เหมาะกับนั่นอืมอืม
กลิ่นต้นสนแรงมากเลยอะ ถ้าใครเคยไปป่าสนจริงๆอะจะรู้สึกว่าเนี่ยคือกลิ่นป่าสนจริง
อืมใช่ ชอบ
อืม
เคยไปแต่สวนสด ตรงระยองไม่มีกลิ่น
กู
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่
เป็นโควิดว่าไม่ได้กลิ่น
แรงมากอุ้ย วันนี้ก็คือเสี่ยงนะ
มันมีสวนสน มันมีสวนสนปฏิพัฒน์ปะ
สวนสนปฏิพัฒน์ไม่แถวพวกริมทะเลมันไม่มีเราไม่ได้กลิ่นต้นสนหรอกมองไปนู่นแม่ฮ่องสอน
อืม อืม
นี่นี่ไปอันนี้มาไอ้อะไรนะป่าสนวัดจันทร์อะที่เชียงใหม่อะ
พวกปางอุ๋งพวกนั้น
กลิ่นแบบ
อืม อย่าง
อันนี้
กลิ่น earthy กลิ่น
นี้เลยเหรอ
ใช่
หญ้า
อันนี้อันนี้มีเทียนหอมของ Diptyque ที่เป็นกลิ่นป่าสนอ่ะ
อืม
กลิ่นมันเป๊ะชัดๆเลยอ่ะเออคือแบบโอ้โหอี Diptyque คือแบบมึงทำถึงมากกลิ่นป่าสนแบบสนจริงๆอ่ะเออชอบมากเลยอ่ะแล้วแบบพอได้กลิ่นนี้ก็ใช่
อืม
เออเก่งเนอะคนทำน้ำหอมมาทำกลิ่นแบบให้ถึงอะ
เนาะ จำลองกลิ่น เออ
เออมันเปลี่ยนบรรยากาศเราอะ
อืม
มันทำให้เราหลุดเข้าไปอยู่ในแบบที่ตรงนั้นนะขนาดหนึ่ง
อืม ใช่
อุ๊ย นี่ไงจบยังอ่ะมีอีกปะ
จบแล้วหมดแล้ว
อ้าวจบแล้วเหรอ
เร็วมาก ความสุขมักจะผ่านไปเร็วนะคะ เหมือนดอกไม้ไฟ
ใช่มันดอกไม้ไฟ
อ๋อเหรอ
ใช่
อันนี้คือคำพูดใครอ่ะ
คำพูดกู
อ๋อ ไม่ดอกทุกคนมีคำคมของใคร
ไม่มีไม่มีครับของใคร
จะได้ขึ้นเครดิตให้เขาหน่อย
ขึ้นให้กู
อ๋อโอเค
ความสุขมักจะเหมือนพลุ จุดแล้วก็ดับ
อุ้ยนี่ชอบกลิ่นของ PYSHIE มากเลยอะอีตู้เนี่ย
เนาะ
Gentleman Waldorf
พวกเราแม่งแบบชอบ woody แหละ เอาจริง
ใช่
เออ
woody อ่ะ
ใช่
จริง
อืม
อืม
ไว้สิ่งที่พวกเราชอบพร้อมกับทั้งสามคนก็คือ woody
อืมแล้วก็คือความเป็นผู้ชาย
ใช่ ความเป็น
ใช่เพราะเราชอบผู้ชายไง
มา
ค่ะ อย่างที่เห็นทั้งหมดนะคะ วันนี้ว่าแบบเออเป็นน้ำหอมที่เราคิดว่าเราอะอยากให้คนพิเศษ ซึ่งคนพิเศษในนิยามของแต่ละคนก็จะต่างๆกันไป แบบเอออันนี้อยากจะให้เพื่อน
ใช่
ให้พ่อแม่ ให้แฟน อะไรอย่างเงี้ย หรือให้คนที่แบบ
อืม
แอบชอบอยู่ ก็ซื้อไปถวายเขาก็ได้ เออเผื่อเขาจะแบบ
ถวายเลยเหรอ
อืม ชอบพระ
ใช่
เยี่ยมมาก
อืม อืม ล้อเล่นนะคะ ไม่ใช่มารศาสนา
อืมเข้าวัดเข้าวานะครับพวกเราเนี่ย
เข้าวัดเพราะอะไรคะ
เพราะว่าใส่มู
ไม่มูมึง กูเข้าวัดเพราะแบบ กูไปส่องอะไรก็น่ะ ถือกันเอาเองแล้วกันนะคะ
เยี่ยมมาก ตอนแรกนึกว่าจะแก้ให้ดีขึ้นนะเยี่ยเยี่ยเหมือนเดิม
เข้าวัดเพราะไปดูกระเบื้อง อันนี้เรื่องจริงเราไปดูกระเบื้องมาทำมาทำงานอาร์ต
เออจริงไปดูไปดูกระเบื้องวัดใช่
มาแบบว่าออกแบบ
พอพวกเราทำงานสายศิลปะ
ใช่พวกเราทำงานสายศิลปะ เราไม่ได้ดูพระจริงๆค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็สำหรับวันนี้คุยกันสนุกมากเลย แม่งแบบเวลาผ่านไปเร็ว
อ่า ก็แบบเนาะแบบ
อืม
ธีมคริสต์มาสเนาะก็แบบเออเป็นแบบคลิปที่แบบหวังว่าจะแบบมอบความสุขให้ทุกคนได้นะครับ
อืมจอยจอยอยู่กันมาปีนึงแล้ว เกือบเกือบปีแล้วเนี่ย
ใช่เนาะ จะปีหนึ่งแล้วไวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาเรื่อยๆแล้วก็ ปีหน้า
ขอให้เรามีตังค์เยอะๆ อวยพรเราด้วยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้
ใช่ครับ
ผู้ชมช่องเรามีความสุขมากๆ ในเทศกาลปีใหม่ อืม
ใช่ครับก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ